บางครั้งบางทีความไม่รู้ของเรา มันอาจจะไปสร้างความแบบจอยในใจบางอย่างในการที่ใครสักคนหนึ่งเขาอินกับเรื่องไหนเขาได้มีโอกาสได้เล่ามา
แล้วได้เล่าเออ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 ได้มีโอกาสได้เล่าใช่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 
เออ มันไม่ดีหรอกเหรอ เก็ตปะ
ความเป็นอีโก้ถ้ามันลดความเป็นอีโก้ตัวเองมากกว่าได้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 ดีกว่าเนี้ยมันน่าจะหงุดหงิดน้อยลงไหมหรือไม่หงุดหงิดวะแบบให้หาพูดหาอะไรเนี่ย
เออ
เออหรือหงุดหงิดง่ายวะ
แล้วมึงก็แบบในหัวมึงก็จะรันแล้วว่าแบบแหมรู้ดีไอ้สัตว์
เออใช่
อะไรอย่างเงี้ย สาระไม่มึงพูดอะไรออกมาอะไรเงี้ย
เออ
อ่ะงั้นอันนี้พูดเฉยๆนะ
เออ
ในเรื่องส่วนของความเข้าใจมนุษย์นะ
เออ
อันนี้พูดเป็นพูดฝากไว้ให้คิดแล้วกัน
เออ
เอาจริงๆถ้าพี่ไม่ไม่มีความเข้าใจในมนุษย์หรือว่ายึดว่าต้องเป็นแบบที่พี่ชอบเท่านั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่จะมานั่งคุยกับเหมียวได้ไหม
ไม่
ไอ้เหี้ยแล้วมึงก็สาระเกินบางทีกูแบบไอ้เหี้ยอะไรของมึงเนี่ยกู
เอาแล้วทำไมมาถึงคุยได้กับพี่อะ
พี่กำลังจะบอกสะท้อนกลับไปที่เหมียวเหมือนกันว่าไอ้เหี้ยบางทีอะเราอะคนอื่นเขาก็อีกแบบนึงเราจอยกันได้เราจอยๆกันเราก็แค่อ๋อไอ้เหี้ยเป็นอย่างนั้นแต่ถ้ามันเกินขอบเขตบางทีบางอย่างมันมัน toxic สำหรับเราเกินไปบางบทสนทนาเราก็แค่แตะแตะถ้ามันออกจากตรงนั้นไม่ได้จริงๆก็ไม่ออกออกออกได้ก็ออกแต่เราไม่ต้องไปถึงกับไอ้เหี้ยการกระทำสิ่งนี้มันไม่ดีเลยนะนั่นนี่ก็ปล่อยให้เรื่องของแม่งไปมันเป็นเรื่องของเขาไม่ไม่ใช่เรื่องของเราเอาตัวเองออกมาก็พอแค่แค่พูดอย่างพูดให้ฟังเฉยๆว่าจริงๆอ่ะมนุษย์อ่ะแม่งไม่ได้เหมือนกันแต่คนที่ไม่เหมือนกันก็เหมือนเราที่คุยกันได้แต่ถ้าเราไม่โอเพนเลยอ่ะขนาดเราสองคนแม่งก็ยังน่าจะคุยกันไม่ได้ด้วยซ้ำนะ
ใช่
อันนี้คือคำตอบที่ชวนคิดเฉยๆเออเผื่อจะทำให้ชีวิตง่ายขึ้นที่พี่พูดเมื่อกี้พูดพี่พูดฝั่งพี่ไงในการคุยกับเหมียวไง
เออ
เก็ตปะถ้าไม่อย่างนั้นอ้าวพี่จะมาพูดอะไรมีสาระอะไรเกินไปเป็นระยะเวลาหลายชั่วโมงไปทำไมถ้าพี่ไม่ได้เข้าใจว่าโอเคตอนนี้พี่พูดกับเหมียวอยู่นะนี่คือเหมียวเออถ้ากูคุยกับเหมียวกูก็ประมาณนี้แหละ
เออ
เอออะไรอย่างนั้นน่ะเอ้ามันไม่น่าจะไปกันได้นะเก็ตปะ
ใช่
เอ้าอย่างสมมุติวันนี้พี่ไปคุยกับน้องพี่อย่างเงี้ย
อืม
พี่ก็จะอีกมูดนึงละบางทีเขาจะมาเมาท์มอยอะอย่างเรื่องโอปออย่างเงี้ยน้องพี่ชอบมากเออพี่ก็จะได้ซอสข้อมูลโอปอเนี่ยจากน้อง
เออ
ก็แบบอ๋อจริงเหรอเออฉันไม่รู้เลยว่าอันนี้มันแตกต่างกันยังไงเธอก็จะพราวมากในการที่เธอจะเล่าเพราะว่าเธอชอบใช่ไหม
เออเออ เอออินอินอิน
เธอก็จะแบบเออเนี่ยพี่ป่านมันอย่างนั้นอย่างนี้นะอ๋อจริงเหรอจริงเหรอเฮ้ยบางครั้งบางทีความไม่รู้ของเรามันอาจจะไปสร้างความแบบจอยในใจบางอย่างในการที่ใครสักคนหนึ่งเขาอินกับเรื่องไหนเขาได้มีโอกาสได้เล่ามา
แล้วได้เล่าเออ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 ได้มีโอกาสได้เล่าใช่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 
เออ มันไม่ดีหรอกเหรอเก็ตปะ